สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ตาม topic ที่นกลงไว้นะคะในเพจนะคะ เพจ Nara Tarot ของเรานะคะ ก็คือเราสำคัญไหมนะคะสำหรับเขา เขากลัวเสียเราไปไหมนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าเราสำคัญไหมสำหรับเขานะ แล้วเขากลัวจะเสียเราไปไหมนะ โอ้วันนี้ยังเจ็บปากอยู่นะคะ พูดไม่ค่อยชัดนะทุกคน ขออภัยด้วย ก็จะมีให้เลือก2สำรับนะคะวันนี้นะสำรับที่1ก็เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สำรับที่2เป็น ลายดาวนะคะ นะ ก็มาดูกันดีกว่านะ เลือกได้แล้วนกไปเริ่มสำรับที่1เลยนะ มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกสำรับนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่าเราสำคัญไหมสำหรับเขานะคะ เขากลัวเสียเราไปไหมนะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆทีมที่1ก่อนนะคะ พลังงานของเรานะคะ Wheel of Fortune King ถือไม้ The Hangman เหมือนตัวคุณนะคะ คนที่เลือกสำรับที่1นะ ตัวคุณอาจจะใช้เวลาในการเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้มาสักพักแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้คุณคิดมากนะคะ แล้วก็ อาจจะถูกแขวนไว้ อาจจะแบบไม่มีการพัฒนาใดๆ มันนิ่งมากๆนะคะ คุณคิดว่าเรื่องเขากับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่จะต้องมาเจอกันนะ ในบางท่านเจอกันผ่านการทำงาน ผ่านการเรียนการศึกษานะคะ แล้วก็ ตอนนี้คุณก็อาจจะนิ่งแล้วนะคะ คุณอาจจะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ดูสถานการณ์อยู่ว่า จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ โอเคนะคะ นี่เพื่อนๆเป็นพลังงานของคุณ เราไปดูกันนะคะว่า เราสำคัญไหมคะสำหรับเขา หรือคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ ตัดกันไม่ขาดนะคะ วนๆเวียนๆกันอยู่หลายรอบก็ได้นะคะ ในบางความสัมพันธ์นะ แปดดาบนะคะเจออยู่ เราสำคัญไหมสำหรับเขานกว่าสำคัญนะ เขาถึงขั้นแบบมีความเสน่หากับคุณนะคะ ตัดคุณออกจากใจจากความรู้สึกไม่ได้นะคะ ในตอนนี้ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่มากๆนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรหรือว่า คนไกลชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับภาษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขานะคะไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดความรู้สึกได้เลยนะ เขารู้สึกตกอยู่ใต้พันธนาการของคุณนะคะ มีทั้ง passion มีทั้งความเสน่หานะคะ ถ้าคุณกับเขานะคะ มีการนิ่งกัน มีการหันหลังให้กันไปทะเลาะกันเนี่ย เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะตัดคุณ ออก จาก ความคิดความรู้สึกเขาได้เลยนะคะ ออกจากหัวเขาได้เลยนะ แล้วก็ ในอีกกรณีหนึ่งถ้าคนนี้เขามีพันธะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เขาก็เหมือนกับเขากลัวว่าคุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปจริงๆนะคะ เขากลัวนะ กลัวจะเสียเราไปนะ เขาก็ยังหาทางออกไม่เจอเหมือนกันนะคะ ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง แต่ คุณคือความสุขของเขา เขาคิดถึงคุณนะคะ เขากลัวเสียเราไปแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ คนที่ มีอำนาจในการสั่งการเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้ หรือว่าคนที่เล่นการเมืองก็ได้นะ เขากลัวเสียคุณไปแน่นอนนะ น้องรู้สึกว่า คือสี่เหรียญยังไงก็กลัวเสียไปนะคะ เขายังอยากมีคุณเอาไว้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาหวงแหนในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักสำหรับเขานะคะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากบอกรักคุณด้วยนะ ถ้าเดินทางมาได้ก็อยากมาหานะคะ เขานะคะ รู้สึกว่าคุณคือคนที่ มีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้ดีนะคะ แล้วเขามีความเกรงใจคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ คุณคือคนที่ เขารู้สึกว่าใช่นะคะนะ เขากลัวเสียคุณไปนะคะสำหรับคนคนนี้นะ เขารักคุณนะคะเขาอยากใกล้ชิดกับคุณนะคะ เขาถ้าตอนนี้ไม่ได้เจอกันเขาก็คิดถึงช่วงวันเวลาที่มีร่วมกันนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนรักที่น่ารักนะคะเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่เขาไม่ได้มีครอบครัวนะไม่มีพันธะนะคนคนนี้เขามีความหึงหวงคุณมากๆด้วยนะคะเป็นเดวิลขึ้นมาเนี่ย นะ หึงหวงแล้วก็หลงไหลในตัวคุณมากๆแล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้คุณเลยนะคนคนนี้นะอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคนคนนี้นะคะ คือเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกดูชิลๆนะคะดูสบายๆแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเนี่ย นะ หวงแหนหึงหวงคุณมากๆคนคนนี้นะ แล้วคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะเพราะ The Empress กับ The Emperor ขึ้นมาคู่กันอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะคะ นะ สำคัญมากถึงขั้นอยากจะสร้างครอบครัวนะคะกับคุณเลยก็ได้นะคนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนรักที่ดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆนะทีมที่1นะเขาก็ กลัวที่จะเสียคุณไปนะคะแล้วก็คุณก็สำคัญกับเขามากๆเลยนะ ขอดูไพ่อยากจะแนะนำอะไรไหมคะ Judgment ค่ะ Strength นะคะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์นะ ในกรณีที่เขามีพันธะนะคะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยความจริงบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยแต่เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะเขายังไม่ปล่อยมือคุณไปไหนนะคนคนนี้ นะคะแล้วก็ ถ้าในกรณีที่เขาไม่มีเจ้าของนะ เขาจะมีข่าวดีคุณจะได้รับข่าวดีจากเขานะคะ ข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ คนคนนี้อาจจะมี อะไรหลายๆอย่างนะคะที่แตกต่างกับคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทีมที่1นะแตกต่างกันมากภาษาก็ได้วัยก็ได้นะคะไลฟ์สไตล์ก็ได้ เขาน่าจะมีเรื่องดีๆข่าวดีนะคะ อะไรมาบอกคุณด้วยนะคะหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะเปิดเผยความในใจนะคะที่เขามีให้กับคุณได้รับรู้นะคะ ถ้ามีการทะเลาะมีการเงียบนิ่งกันไปเนี่ยนกมองว่าตัวเขาอะยังไม่ได้ปล่อยคุณไปนะคะเขาจะกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณนะคะแล้วก็ เขาผูกพันกับคุณคิดถึงคุณมากๆนะคะณตอนนี้นะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้พูดไม่ค่อยจะนี้คือเจ็บปากแต่ก็ยังอยากจะทำคลิปนะคะยังไงก็ ขออภัยด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เพื่อนๆสำรับที่2ค่ะสวัสดีนะคะมาดูกันนะว่า เราสำคัญ สำหรับเขาไหมนะคะแล้วก็ เขา กลัวที่จะเสียเราไปไหมนะคะมาดูพลังงานของ เพื่อนๆกันก่อนนะคะทีมที่2นะพลังงานของคุณสัก3ใบนะคะ เช็คพลังงานกันก่อนนะ4ดาบนะคะ9ถ้วยนะ6ดาบ ในตอนนี้เหมือนคุณ กลับมา รักตัวเองก็ได้นะคะ9ถ้วยคือมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำน่ะอยากทำอะไรก็ทำนะคะตามใจตัวเองมากขึ้นนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ เลือกที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ ช่วงนี้คุณนิ่งๆเนาะในความสัมพันธ์ไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะคะ ไม่ได้คุยกันหรือเปล่าเหมือนกับว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้สื่อสารกันเนาะอาจจะ มีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้นะคุณกับเขาน่ะ คุณไปเจอกับคนที่ทำอะไรก็ตามใจตัวเองหรือเปล่านะคะทีมที่2นะ มีตัวเลือกมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณก็นิ่งแล้วเหมือนกันคุณอาจจะพยายามที่จะ move on พยายามที่จะ นิ่งไม่พูดคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการสับสนนะคะ พักก่อนความสัมพันธ์นี้พักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในลักษณะที่คุณก็สับสนแหละนะเพราะ4ดาบกับ6ดาบมันเป็น2ดาบนะคะความสับสนว่าเอาไงดีอยู่ต่อไหมหรือ คุณจะ move on อย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่มีการพัฒนาสักทีนะคะมันค่อนข้างที่จะนิ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะพลังงานของคุณนะ เรามาดูกับ topic ของเราวันนี้เลยนะคะ เราสำคัญไหมนะคะสำหรับเขานะคะ Wheel of Fortune ควีนเหรียญค่ะ 5เหรียญ 9ไม้ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ ในความรู้สึกเขาคุณเป็นควีนเหรียญน่ะ นะ แล้วก็ ระหว่างคุณกับเขา เขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่นำพาให้คุณกับเขามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมองว่า หลังจากที่เขาคุยกับคุณเรียนรู้คุณเขาเจอคุณเนี่ย คนอื่นๆเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจแล้วนะ ไม่ค่อยได้สนใจละ คนคนนี้ เขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆนะคะ คุณเป็นคนสำคัญ คุณเป็นคนพิเศษของเขานะคะ คนที่มีคุณค่าสำหรับเขานะคะ เขาคงแบบ ไม่อาจที่จะเสียคุณไปได้นะ เขานะคะ เขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วก็มีกำแพงนะคะ มีกำแพงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ คนคนนี้ เดี๋ยวนกขอขยาย5เหรียญนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันยากแบบมันไม่ขยับมันนิ่งนะ มันขึ้น4ดาบใช่ไหม เป็น5เหรียญเนี่ย นกมองว่าตัวเขาเองอะที่มันทำให้ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า เนื่องจากเขาน่าจะเคยเสียใจผิดหวังนะคะ เขากลัวว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันไปอีกขั้น เขากลัวการถูกทอดทิ้งด้วยนะ กลัวความเสียใจผิดหวังนะคะ เขาอาจจะเคยรู้สึกแย่ๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน เห็นไหมเนี่ย The Tower ขึ้นมานกมองว่า เขาเคยจบเคยพังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแหละ เขาก็เลยไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดตอนนี้ความสัมพันธ์มันถูกแช่ไว้นะคะ ไม่เดินหน้าสักทีนะคะ คบกันก็คบมานานละนะคะ หรือถ้าเกิดคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์มันไม่ขยับสักทีเนี่ย ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ กับคนคนนี้ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ เลือกเยอะนะคะ คนคนนี้เลือกเยอะแล้วก็กลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่มีกำแพงนะคะ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการทลายหรือว่าทำลายกำแพงของเขานะคะ เนี่ยถ้าเวลาผ่านไปอ่ะทุกคนอะค่ะทุกคนที่อยู่ในชีวิตเขานะคะ คนที่แบบ อาจจะเข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกอะไรเขาเนี่ยก็จะค่อยๆนะคะ เขาก็จะแบบเหมือนกับว่า คัดออกอ่ะเขาก็จะเลือกแล้วก็ คนเหล่านั้นก็จะหายไปอ่ะก็จะเหลือแต่เรานะเขาจะรู้ว่าคนไหนคือคนที่สำคัญแล้วมีค่ากับเขามากที่สุดนะคะ ซึ่ง นกมองว่าก็เป็นคุณนะคะ เนี่ยเขากลัวเสียเราไปนะคะสี่เหรียญนะถามว่ากลัวเสียเราไปไหมกลัวเสียนะคะเหมือนเพื่อนๆทีมที่สองเลยอะขึ้นสี่เหรียญคือความ หวงแหนความเสียดาย นะ Queen of Cups 10 เหรียญ เนี่ยนกมองว่านะถ้าเกิดเขาเป็นคนแบบ หลั่นล้านะคะหรือเรารู้สึกว่าเขาก็มีใครมากมายนะคะที่แบบ เขาเปิดใจให้เข้ามาในชีวิตเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกใครเหมือนเขาจะขี้กักด้วยซ้ำนะคะ แต่ทีเนี้ยสุดท้ายนะคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะเมื่อเขาเข้าใจแล้วว่าใครคือคนสำคัญมากที่สุดนะ เขาก็จะแบบ จะไม่ปล่อยนะคะจะไม่ปล่อยคนคนนั้นไปซึ่งนั่นก็คือคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่สองนะ ในวันที่เขาได้รู้แล้วว่า ใครคือคนที่ใช่มากที่สุดแน่นอนแหละตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าใครคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเขาจะได้รู้ใจตัวเขาเองแล้วเขาก็จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะกับคุณ นะ ให้ไปถึงขั้นที่แบบว่า อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะคะ ถามว่าตอนนี้เขากลัวเสียเราไปไหมกลัวเสียไปนะคะสี่เหรียญต่อให้มันจะเป็นในลักษณะที่ กักก็ตามเถอะนะหมายถึงว่าเขาอาจจะมีคนอื่นๆด้วยที่เขาก็คุยเขาก็เปิดใจอย่างเงี้ยแต่เราเขาก็ไม่อยากจะเสียไปนะคะแล้วสุดท้ายเขาก็จะรู้นะคะใจตัวเขาเองนะ ขอดูนะคะว่า ถ้าอยากแนะนำอะไรชาวกองที่สองหน่อยอยากแนะนำอะไรเอ่ย The Hierophant นะ บางท่านคุยกับชาว ธาตุดินนะพฤษภกันมังกรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ6เหรียญ โอ้ไนท์ถือไม้ ไพ่แนะนำไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คือถ้าตอนนี้นะหรือว่าก่อนหน้านี้ เขาแบบไม่ให้ความแฟร์กับคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้เขาเสมอหรือว่า เขาคือคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ เขาจะให้คุณนะคะ คุณให้กับเขาเท่าไหร่ เขาก็จะกลับให้คืนกับคุณเท่านั้นนะคะ คุณเคยดูแลเขาดียังไงนะคะ เขาก็จะ take action ก็จะทำกับคุณเหมือนกัน เขาจะตอบแทนคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นนะคะ ไพ่บอกนะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ช้าแล้วนะ มันจะไปได้ดีอะค่ะ ตามสเต็ปของมันเลยนะ ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ นกก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะ วันนี้ <laughs> คือเจ็บแผลที่ปากอีกแล้วนะคะ ก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ